สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยเลยนะ เป็นใบวายนะครับ นี่ครับ เครื่องสวยมากเลย ตัวนี้เครื่องน่าจะอยู่ประมาณสามแรงนะ น่าอยู่ประมาณสามแรงนะครับ อ่ะจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ครับกระตุกทีเดียวติดเลย ไหม ตัวนี้เราใช้เข็นไปนะครับ ใช้เข็นเดินหน้าถอยหลังเอานะ ครับแรงมากเครื่อง ครับใบ ใช้กำตัวนี้นะกำแล้วใบจะทำงานนะครับ ถ้าเกิดกำใบจะทำงานเอากำ นี่ครับเดินเบานิ่มๆเลย อ่าอ่ะตามให้ดูใหม่อีกที อันนี้คือปุ่มดับนะครับ ตัวนี้คือดับนะครับกดดับเครื่อง ตัวนี้คือดับเครื่องนะครับ ท่านใดสนใจครับ สอบถามได้ครับ เครื่องติดดีนิ่ม